บัวขาวถึงกับเงิบเมื่อเจอสาวคนนี้ ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง DaoVolley ด้วยค่ะ เป็นคลิปที่ทำเอาอึ้งไปกับอรอุมา สิทธิรักษ์อดีตนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ตำแหน่งตัวตบหัวเสา ยอดนักตบลูกยางระดับตำนานกันเลยทีเดียว เพราะงานนี้พิธีกรชื่อดัง อย่างแบมปิติพัฒน์คูตระกูล ก็ถึงขั้นเหวอขณะยืนบันทึกคลิปเปรียบเทียบแรงหมัดบัวขาวบัญชาเมฆยอดนักมวยแถวหน้าของเมืองไทย ในงานอีเวนต์แห่งหนึ่งกับอรอุมา สิทธิรักษ์ยอดนักตบวอลเลย์บอลสาวไทย ที่งานนี้นักมวยดังทำได้อยู่ 500 กว่าแม้จะแก้ตัวรอบ 2 คะแนนขึ้นมาอยู่ที่ 5,000 กว่า จนกระทั่งถึงคิวของอรอุมา สิทธิรักษ์ที่ถอดเสื้อคลุมออกเหลือแต่เสื้อกล้ามฟาดป้าบเข้าให้ จัดแค่ครั้งเดียวเน้นๆทำเอาตัววัดถึงกับวิ่งไม่หยุดและจบลงที่ 6,000 กว่า งานนี้ทำเอาตะลึงอ้าปากค้างกันเป็นแถว แม้แต่บัวขาวยังถึงขั้นหน้าเหวอ เรียกได้ว่าใครอย่าไปมีเรื่องกับอรอุมา เพราะแม่โมโหขึ้นมาตบหัวหลุดแน่จ้า ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก เมเนเจอร์ออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อนเสียงบายดาเพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ